สวัสดีครับ ผมสายชนนะครับ คนเดิมนะครับ จาก Victory นะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับ วิธีการ แก้ไขประตูเบื้องต้นนะครับ หลังจากน้ำท่วมนะฮะ ประตูของท่าน อาจจะมีปัญหานะครับ ในกรณีที่ใบหลุดออกจากรางนะครับ ครับผมกรณีที่ใบประตูมันหลุดออกจากรางนะครับ อย่างนี้นะฮะ ส่วนมากจะโดนน้ำนะครับ พัดมาแล้วก็หลุดออกจากรางนะครับ สังเกตที่หูอาร์คนะครับ หรือหูล็อกตัวใบนะฮะ ใบเนี่ยมันจะถูกขยับออกมานะครับหลุดจากรางแล้วเราพยายามจัดนะครับ นะฮะเราต้องจัดใบนะครับให้เข้าสู่ ในแนวเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ บีบหูอาร์คนะครับ ให้มันเข้าไปล็อกนะครับ ระหว่างใบกับใบนะครับ โดยใช้คีมล็อกนะฮะ นะครับ นะฮะพลาล็อกเนี่ยเห็นไหมสังเกตหูอาร์คนะครับต้องอยู่เสมอกันกับใบนะครับ ด้านล่างที่หลุด นะครับ แล้วเราลองขยับใบดูนะครับ มันจะแน่นมันจะไม่หลุด ฮะเห็นไหมตัวรางนะครับ เราก็ดันเข้าไปเหมือนกันนะครับ ดันเข้าไปในรางฝั่งหนึ่งนะครับ ที่มันยัง สามารถเข้าได้นะครับ แล้วก็บีบหูอาร์คให้มันอยู่ในแนวเดียวกันกับตัวฐานล่างนะครับ นะ ตรงนั้น ใบฐานล่างก็จะขยับไม่ได้ละนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องถอดรางประตูออกนะครับ ตัวรางประตูเนี่ยมันจะถูกนะครับ อาจจะยึดด้วยพุกนะครับ ไขควงอะไรก็ตามนะครับ อยู่เป็นจุดๆนะครับ เราดูสังเกตนะครับ คลายนะฮะแค่คลายน็อตออก คลายน็อตประตูออก แล้วก็ขยับราง นะฮะ ขยับรางออก แล้วก็เอารางประกบเข้าไปใหม่ ฮะเห็นไหม แล้วก็ยึด น็อตกลับไปเข้าไปที่เดิมนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ตัว นะฮะยึดรางเข้าไปนะครับยึดรางเข้าไปตามที่เราถอดมานะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้งานประตูได้อย่างปกติ นะครับ ง่ายๆ เพียงเท่านี้นะครับ ครับ เป็นอีกความหวังดีนะครับ ความห่วงใยของประตูม้วนวิกตอรี่ครับ ที่มีให้กับผู้ประสบภัย ในจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ